กลับที่สนามสุพัชรศอีกครั้งหนึ่งครับฟุตบอล นักเรียนสิบเอ็ดปีกกรมศึกษาเดนิวครับสองพันยี่สิบห้านัดที่สองกลุ่ม A นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่สองครับเป็นการระหว่าง Suankularb Wittayalai พบกับทางด้านโพธินิมิตวิทยานะครับ
ต่อเนื่องกันเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้บทสรุปจะเป็นยังไงครับ อ่ะเริ่มเกมครับ
เกมแรกเริ่มครับเป็น Suankularb เป็นฝ่ายเก็บบอลบุกก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับวันนี้มาดูกันว่าพวกเขาจะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่านะครับ บุญญภพทุ่มมาให้เพื่อนแล้วจังหวะแทงต่อมาแล้วได้แปรลูกนี้หลุดหล่อไปครับโอ้โห ก็ได้ทักทายเหมือนกันครับทางฝั่งของ Suankularb เป็นหมายเลขแปดนะครับตีมากรโปรจีน จ่ายมาจังหวะนี้เอาถึงก่อนแล้วยังเกี่ยวได้ครับแล้วจังหวะได้ลุยเข้าไปบอลยังได้อยู่ครับภูรินิมิต ให้มาที่ภูริพันธ์ภูริพันธ์เปิดจังหวะนี้ฉลับแล้วก็โอ้ยดักเสาแรกได้ครับจังหวะของทีทัศน์ แม่ยังไม่หลงเหลี่ยมนะครับ
โอ้โหจังหวะลุยขึ้นมาตรงนี้ครับของโพธินิมิตนี่ อ่าก็เกือบที่จะได้ลุ้นเหมือนกันครับ
เด็กสามเสนชิวๆ
เหรอ อ่าอ่าใครใครรู้มั้งครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดือดร้อนตากล้องอีกแล้วแหละ
แต่จังหวะนี้ของโพธิมิตรหลุดมาแล้วก็ได้ยิงลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบไปครับจังหวะยิงของธีรัตน์เข็มอินครับ แม่เจอคุณบอยพาไปแวะเลาะที่โรงเรียนต่างๆนานาก่อนแต่จังหวะนี้ธีรัตน์
โอ้เกือบ่
แม ยิงหลุดไปเองครับ
ตักมาตรงนี้แล้วโอ้โหดูครับ น้ำหนักดีเหลือเกินแล้วคล้องเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับ มาธีรัตน์เข็มอิน นี่ครับยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหเจ้าตัวนี่ โอ้โหเสียดายเลยครับผมว่าเดี๋ยวรอให้ด่านเลิกก่อนแล้วเดี๋ยวคุณรุดดี้ค่อยไปเชื่อผมนะ เอาดูตรงนี้ก่อนครับตั้งด่านได้ไหม
เอาแสงเฉยเลยครับหลุดมาจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหติดบล็อกครับจังหวะหลุดเข้าไปของทางนั้นธีรัตน์อีกแล้วครับ โอ้โหคนนี้ยิงหลุดไปเองครับ
อ่ะดูตรงนี้ครับ ลูกเตะมุมของโพธินิมิต
ปวเรศตักมาจังหวะนี้เอารับไปอยู่ครับ แต่ยังเคลียร์ทิ้งได้ครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ Suankularb กับโพธินิมิตเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ก็ต้องบอกว่าถึงนาทีนี้เนี่ยทั้งสองทีมยังไม่เคยเสียประตูในโอเพ่นเพย์เลยนะครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้ครับ Suankularb ให้มาแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้หายเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ ครับ Suankularb Wittayalai ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับโอ้โหเนี่ยครับ Suankularb มาแล้วครับดูจังหวะเบิ้ลตรงนี้สวยเลยครับ นิติพงษ์แล้วหักข้อมาอีกทียิงลูกนี้มีขวางอยู่แต่ว่าเอาไม่อยู่แล้วครับ นี่ครับจังหวะที่ดนุเดชกันโอภาสครับ ให้มาตรงนี้ก่อนที่จะจบด้วยนิติพงศ์อนันตณรงค์ครับโอ้โหดูครับยิงลูกนี้เพชรลายุทธโสบุญมาขวางอยู่ก็เอาไม่อยู่จริงๆครับ
ฤทธิศักดิ์นี่ ปัดได้แค่ปลายมือนะครับคือเป็นคู่หูที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาทั้งสองคนเลยครับ จังหวะลิงก์กันแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านนิติพงศ์ ยิงเสียบเสาสองเข้าไปครับ เปิดไปเสาแรกเอาบอลหลุดมาแล้วได้ซัดโอ้โห เด้งๆเลยครับ ดีดแล้วก็ข้ามคานไปครับจังหวะยิงของกิติพัฒน์บุญด้วงครับ
นั่งแท็กติกตรงนั้นกันเลยครับ
จังหวะต่อบอลขึ้นมาของสุกลับจังหวะนี้ได้เลือกซัดเองโอ้โหชนคานไม่ได้ครับจังหวะหลุดเข้าไปของธิติกรแม่แห่ลูกนี้เกือบขยับนำไปสองต่อศูนย์แล้วครับ แล้วจังหวะจะสวนขึ้นมาของโพธินิมิตต้องตัดฟาวล์แล้วจังหวะนี้พุทธศิลป์เดินมาให้เหลืองเลยครับกับนิติพงศ์ครับ
น่าจะได้ประตูที่สองเหลือเกินสวนกุหลาบยิงยัดเลยครับโอ้โห มา นี่เกือบที่จะ หนีห่างเป็น สองศูนย์ อยู่แล้วครับดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะยิงตรงนี้ครับ นิติกรสอนพินิจครับโอ้โหชนคานสนั่นเลย
ภาคินรอเพื่อเติมมาครับแล้วให้มาที่พุทธพันธ์พุทธพันธ์ยกมาจังหวะนี้เอ้าเกือบจะโอ้โห เกือบจะเสียบใต้คานเหมือนกันครับโอ้ทีทัศน์ยังไม่เผลอครับ
นี่ครับขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้าย แล้วโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านมาแต่ว่านี่ครับยังยอดเยี่ยมอยู่ครับสำหรับทีทัศน์ กล่าวฉีดครับผู้รักษาประตูสวนกุหลาบปัดไว้ได้ปลายมือครับ
สกลการเปิด ย้อนมาเยอะเลยนะครับลูกนี้ พยายามจะเกี่ยวกลับไป โบกที่มาได้ครับแล้วเคลียร์ทิ้งต่อมาอีกทีหนึ่ง เอาแล้วจังหวะจะจ่ายให้เพื่อนไม่ดีแล้วไปแล้วครับธีรเทพธีรเทพได้ ลากเข้าไปธีรเทพธีรเทพลุยเองธีรเทพจังหวะสุดท้ายธีรเทพจะได้หลุดไปแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ยิงหลุดไปเองครับไม่ได้ประตูที่สองครับสุกุหลาบ
โอ้โหดูครับความแข็งแกร่งของธีรเทพครับ อ่ะดูครับสูตรนี้อย่างที่บอกโพนิมิตสูตรเยอะเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะดูสูตรนี้ก่อน ระยะประมาณนี้เขาได้บ่อยนะ
แล้วก็ยิงเองหนนี้ชนคานครับโอ้โหมงหนุนไปทีนึงเคลียร์ทิ้งได้ครับโอ้โห
ภูริพันธ์โพทองดูครับโอ้โหบอลเลี้ยว แล้ว มาชนคานครับโอ้โหลูกนี้ ไม่ได้ประตูตีเสมอครับโพธินิมิต
เอาแล้วจังหวะของธีรเทพได้ซัดอีกทีหนึ่งฉลับเปลี่ยนทางแล้วก็ แม่ได้เตะมุมครับ ตัดกลับไปที่โอกาสของสุกุหลาบประตูที่สองยังไม่ได้ครับ พีรทัศน์ปัทุม ให้ใกล้ๆโอ้โหเพื่อนเกือบวิ่ง เกือบไม่รู้กันเปิดไปทีนึงจังหวะนี้เอาหลุดมาธีรเทพได้ซัด ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับโอ้โห
โอ้โหนี่ไม่มีสกอร์จริงๆเลยครับสำหรับธีรเทพครับ โอ้เนี่ยครับจังหวะ แหมเหมือนไม่ล้ำหน้าครับแฮนด์บอลแล้วครับโอ้แบบนี้ก็ปิดจ็อบเลยครับ
แล้วก็หมดแล้วการแข่งขันครับเป็นทางด้านสุกุหลาบครับโอ้เก็บสามคะแนนได้สำเร็จครับเฉือนเอาชนะโพธิมิตรไปได้หนึ่งต่อศูนย์เลยครับ